สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ฮะช่องที่สุ่มสกิน rov เร็วที่สุดในประเทศไทยนี่แล้วนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากร้านเติมเกมสักนิดนึงนะ เป็นร้านของผมเองนะครับ มีคนเติมสองคนคือผมกับแฟนผมนะ แล้วก็ rate การเติมนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ บาท ได้ หกร้อยยี่สิบ คูปองนะครับ เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ ได้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คูปองนะ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ครับ แล้วตอนนี้มีพิเศษนิดนึงนะ วันนี้ถึงสิ้นเดือนตุลานะครับ สำหรับ Subscriber Gor Or For นะฮะ capture ไปบอกในแชท Facebook ซะหน่อยนะครับ ว่า เออ เนี่ยเป็น Subscriber นะ โอเค จะลดแพ็ค เก้าร้อยหกสิบ บาท เหลือ เก้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ รับแค่สองแพ็คนะทุกคน เออ เพราะว่าแบบอยากให้สินค้าหมุนเร็ว แล้วก็แบบไม่ได้มีเวลาว่างตอบแชทเยอะๆ อะไรอย่างงี้นะครับ โอเค วันนี้ครับ มีกิจกรรมสมบัติปีศาจจักรกลนะ โอเค เริ่มต้น ห้า คูปองฮะ แล้วก็สกินใหม่การันตีใน สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ อ่ะ เราไปดูเลยว่ากิจกรรมนี้มันจะเป็นยังไงฮะ อันนี้คือ ไอ ดี หลักของผมแล้วหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องเช็คก่อน โอเค ใช่ อันนี้ ไอ ดี หลักแล้วนะ เลือกได้อย่างเดียวครับ ลูกแก้ว ลูกแก้ว รางวัลใหญ่คือลูกแก้วนะ ก็ไม่ต้องสนใจนะฮะ เปิดไปหกครั้งนะ ก็จะรับทาจิข้างๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกติกาสักนิดนึงนะ อ๋อ จริงๆมันมีแบบ ถ้าใครไม่มีสกินเลยเนี่ย จะคุ้มมากนะทุกคน อ่ะ แต่ว่าเนี่ยฮะ สำหรับใครที่อยากเหมา โอเมน Miracle นะ คำนวณคร่าวๆ แป๊บๆ แวบๆ นะ ก็น่าจะประมาณ พันหก พันเจ็ด นะ อ่ะ ก็โดนไป ใครอยากได้ก็ไปโดนได้นะ พันหก พันเจ็ด ได้สกินอะไรบ้าง ได้สกินโอเมนที่เป็น Miracle ใช่ไหม ทาจิสกินใหม่นะ แล้วก็น่าจะมีสกินอะไรที่คุณยังไม่มีอีกสักหนึ่งตัวนะ สาม สามสกิน พันเจ็ด พันแปด ก็ ก็เอาเรื่องอยู่ แต่ว่าก็พอได้อยู่นะครับ โอเค อ่ะ สำหรับทาจิเนี่ย สุ่มหกครั้งก็มันคิดมาให้แล้วครับว่า สามร้อยเก้าสิบเก้า นะ อ่ะ ก็ตามนั้นไป เดี๋ยวจะมาดูนะฮะ ถ้า สามร้อยเก้าสิบเก้า จริงนะ ผมต้องเหลือประมาณ ห้าพันเก้าร้อย คูปองนะฮะ โอเค ไป ครั้งแรกครับ ไม่ขออะไรมากนะ ขอคัมภีร์ขั้นสูงนะ โอเค คัมภีร์ขั้นสูง <sighs> คัมภีร์ขั้นสูง ถ้าเต้นก็ไม่เอาด้วย คัมภีร์ขั้นสูงกับบัตรเปลี่ยนชื่อที่พอจะดีครับ เท่านั้นแหละ พอเราขออะไรเท่านั้นแหละทุกคน ไปครั้งที่สาม เออ โอเค ได้บัตรเปลี่ยนชื่อมา ดีหรือเปล่าวะ คัมภีร์ขั้นสูงเดี๋ยวเพื่อน เออ มาครั้งที่สี่ คัมภีร์ขั้นสูงมา ขั้นสูงเอามาท่าเต้นเรียบร้อยฮะเปิดอีกหนึ่งครั้งนะก็จะได้ skin ทาจิเรียบร้อยนะครับ โอเค happy นะเหลืออีกแค่สามครั้งเองนะไปกันยาวๆนะทุกคน อ่ะแล้วก็มาเปิดตรงนี้ครับห้าครั้งนะโอ้ยได้คัมภีร์ขั้นสูงห้าแปลว่าได้เป็นได้คัมภีร์ขั้นสูงมาสิบห้านะครับ แล้วก็เปิดหนึ่งครั้งรับ skin ทาจิไปเลยป่ะ เดี๋ยว part ต่อไปนะครับเราไปรีวิว skin ทาจิกันนะว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแค่ไหนนะเนี่ยโอเคสามร้อยเก้าสิบเก้าจริงทุกคน ผมบวกเลขในใจละ ผมคิดได้แต่ในใจนะคิดนอกใจไม่เป็นเลย โอเค
เสียงของผู้วายชนบาดลึกไปถึงวิญญาณข้า
อ่ามาดูรีวิวคร่าวๆของทาจินะครับโอ้มีแค่สี่
อืม
skin นะรวมร่างต้นนะฮะ
อ่า
โอเค skin ที่หนึ่งก็คือ skin ที่มีเอฟเฟกต์นะก็คือ skin นี้ฮะเกาะสายหมอกเหรอ Dragon Hair นะ Dragon Hair Dragon Hair เนี่ยโอเคนะฮะก็ ไปโดนกันได้เป็น tag limited สี ส้มนะครับอันนี้มันเหมือนจะมากับ Valor Pass สัก season หนึ่งนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับ
เสียงของผู้วายชนบาดลึกไปถึงวิญญาณข้า
skin Garden of Awe นะฮะนี่เสียงของผู้วายชนนะโอ้โหเป็นธีมญี่ปุ่นเล็กๆครับอุ้ยมันเท่จังอ่ะมันหลับตาตลอดเลยนะทุกคน
อืม อ่า
ดีดีดีโอเคอ่ะเดี๋ยวผมไปรับ skin แล้วไปเจอกันในห้องรีวิวเลย
เสียงของผู้วายชนบาดลึกไปถึงวิญญาณข้า
นี่ ดูฮะดูฮะการ
อืม
หน้า cutscene นะโอ้โหจัดเต็มมากนะทุกคนไป
อ่า
มีกรอบไหมไม่มีนะครับโอเคไปรีวิวกันเลยนี่ตัดเข้ามาอยู่ในเกมนะครับ อ่าโมเดลมันก็เท่ๆนะทุกคน ใช้ได้เอาเรื่องอยู่นะโอเคถ้า warp ไม่น่ามีหรอกสามร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ ไม่มีนะ ถือดาบมา เหมือนจะมีเล็กๆเหรอ
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ
อ๋อถ้าท่า warp มันจะยกดาบแป๊บเหรอ
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
อ๋อเดี๋ยวนี้ อ๋อแล้วก็แบบพอยกดาบพอจะ warp เสร็จก็ยืนตรงนะเอ้ยเดี๋ยวนี้แบบว่ามีท่า warp เล็กๆนะกิมมิกนะเออใช้ได้ Garena พัฒนานะเออเอาให้มันมีเล็กๆน้อยๆเอาใจ ลูกค้าด้วยด้วย
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
เออ โอเค อ่ะ skill หนึ่งนะครับ
จะถูกคลื่นกลืน
ไป โอ้โหโอ้ยเท่ว่ะ
ย่า
โอ้โหเท่เลยนะ แล้วคือทำไมคุณเอามาขายแยกไงเพื่อน
จงโหยหวน
โอ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ให้คนอื่นซื้อสองร้อยเก้าสิบเก้าก็เอ้ยสองร้อยเก้าสิบเก้า valor ก็ไม่ได้นะ
เสียงดอกไม้ และดอกไม้
ใจร้ายมาก Garena ผมบอกเลยนะ
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
นี่นี่โอ้โห skill สองคือวงอย่างเท่ อย่างตึงทุกคน ใช้ได้นะเดี๋ยวนะขอเอา เอ ไอ ออกก่อนให้มันเป็นอมตะด้วยจะได้เก็บ stack มันๆนะฮะ
ข้าคือดาบและโล่
ไปแล้วดู skill สามครับ
ของดังคลื่นกระทบหินผา
อือหื อ โอ้โห สวยอยู่นะ
ดังคลื่นกระทบหินผา
เออ อันนี้เขาคิดมาดีไว้ทีดีๆนะ ขายแยกนะ นี่ท่าชาร์จดาบนะครับ อ่า ดูการเก็บ stack นะ stack โชโชนะฮะ แล้วก็ กระโดดครับ แล้วก็ skill หนึ่งชาร์จครับ โอ้โห เท่ทุก skill เลยอะ
ศูนย์สลาย
โอ้โห บับเข้าไปนะ โอ้โห แล้วเป็นตัวแบบทองทองเลยนะครับ
มาหยุดข้าสิ
วัมนะ โอ้โห โหดทุกคน เออ skin มันใช้ได้นะ ได้เลยแหละ ผมว่าได้เลยแหละ โอ้โห สาม สามเก้าเก้า จะบอกว่าไม่ต้องเสียตังค์ก็ก็ดูแบบ
มาหยุดข้าสิ
มันก็ก็สวยอะทุกคน อ่ะ แล้วแต่กำลังทรัพย์นะ เออ โอเค แล้วก็ถ้าใครจะเติมเกมนะ ทัก Facebook ไป Gor Or For นะฮะ โอเคครับ วันนี้เรียบร้อยนะ สั้นๆนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ